ทีนี้มาดูในส่วนของการใช้ไอคอนเพิ่มแถวเช่นกันนะครับ แต่เป็นการเพิ่มแถวที่แสดงลงมาด้านล่างนะครับ การใช้ก็การใช้ก็ไม่ต่างกับการเพิ่มแถวด้านบนนะครับ โดยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือคลิกเมาส์ลงในตำแหน่งที่เป็นแถวต้นแบบก่อนนะครับ จะเป็นช่องซ้ายขวาก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวอย่างเช่นเราจะเพิ่มแถวสีเทานะครับ ลงมาด้านล่างก็คลิกลงไปครับ จากนั้นก็ไปใช้ไอคอนเพิ่มแถว จะเห็นว่าแถวที่เพิ่มก็จะแสดงลงมาด้านล่างนะครับ ที่มีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ ทีนี้หากเราต้องการจะเพิ่มแถวสีเขียวนะครับ เราก็คลิกลงในแถวสีเขียวก่อนที่เป็นตัวต้นแบบ จากนั้นก็ใช้คำสั่งเพิ่มแถวที่เป็นสัญลักษณ์สีเขียวที่อยู่ชิดล่างด้านด้านล่างนะครับ สีแดงก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ คลิกลงในแถวต้นแบบแล้วก็ใช้คำสั่งเพิ่มแถว จะเห็นว่าการเพิ่มแถวด้านบนหรือด้านล่างเนี่ย เพียงแค่แถวที่แสดงมาเท่านั้นเองนะครับ ว่าจะให้แสดงขึ้นด้านบนหรือด้านล่าง เหมาะสำหรับการเวลาเราอัปเดตตารางหรืออัปเดตข้อมูลใหม่ๆเนี่ย เราก็สามารถใช้คำสั่งเพิ่มแถวจะเป็นด้านบนก็ได้ล่างก็ได้ เพื่อความสะดวกนั่นเองนะครับ ก็ทดสอบกันดูนะครับ ผมว่าน่าจะช่วยในการ จัดทำข้อมูลได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ